ทัดเครื่องนี้นั้นเพื่อนลูกค้าบอกว่ามันมันเปิดแล้วมันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย นะครับ มันก็ไม่มีเลยนะเพื่อนนะไม่มีเลยเคาะเคาะดูหน่อย แอล อี ดี ติดไหมมันไม่วืบวืบวับวับเลยเนี่ย เออมันหลอดขาดไปเนี่ยฮะ ต้องหาอะไรมาส่องส่องนะครับส่องส่องดูดูเงามันนะครับ เอาเราทำไปนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเปิดดูดิเปิดดูเนาะ เขาเนี่ยเป็นซัมซุงนะเพื่อนๆซัมซุง ยู เอ สามสิบสอง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม เอ เค เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นั่นเพื่อนนะ ก็คงต้องมั่งออกมานะมั่งออกมา เครื่องออกมาครับเพื่อนก็ มาดูตรง C นะ ทำไมมันสวยงามขนาดนี้นะครับ C ไม่บวมเลยนะเพื่อนนะ หาก C ไม่บวมก็ แอล อี ดี ขาดละครับ ไม่มีแสงเลยนะ แอล อี ดี ขาดนะเพื่อนโอ้โหตามไปเปลี่ยน แอล อี ดี ครับเพื่อน รื้อมันออกมาแกะมันออกมาเปลี่ยน แอล อี ดี ครับ <laughs> โอ้ ครับว่าเปิดออกมาแล้ว C บวมนะ ถ้า C บวมลดดวกเลยนะครับแต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยดวกครับ <laughs> มันมันได้รื้อต่อไปอีกนะครับไม่มีอะไรหรอกนะครับจัดไปนะครับ แอล อี ดี ขาดละแบบนี้ แอล อี ดี นะครับ โอ้การติดกาวนี่สุดยอดจริงเลย ก็ดำเนินไปนะครับเพื่อน แอล อี ดี ขาดก็เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ โอ้ตัวนี้คือฟิวนะเนี่ย จัดไปครับอ่าซัมซุงหาง่ายอยู่ถ้า แอล อี ดี ขาดก็มีขายทั้งชุดนั่นแหละเราก็ไปเอาอันใหม่มาเสียบสายกับกับเข้าไปเลยนะครับ มีแค่นี้เนาะ การเสร็จแล้วนะเพื่อนนะก็คือเปลี่ยน แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี มันขาดนะซัมซุงนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
แต่สำหรับหมา ถนนคือพื้นเรียบและคุ้นเคย มันไม่ได้เข้าใจว่ารถคือของที่ฆ่าคนได้
ช่างวิทย์เลิงนกทาก็จบคลิปวิดีโอนะครับ
เพราะในโลกของมัน
ไว้เพียงเท่านี้ล่ะนะครับเพื่อนครับตอนนี้มัน
สีกับแรงสั่น
มันก็แค่
สำคัญกว่าความหมายของคำว่าถนน
แอล อีดีขาดนะนะนะครับนะดำเนินไปจนเสร็จเรียบร้อยครับสวัสดีครับ
หมาไม่ได้เห็นรถเหมือนเรามองเห็น